สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมนายแพทย์นพดล นพคุณ ผู้อำนวยการโรงพยาบาล samitivej ศรีราชา วันนี้นับเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่ผมได้มาพบกับพวกท่านอีกครั้งหนึ่ง โรงพยาบาล samitivej ศรีราชาของเรา ได้เริ่มเปิดบริการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาถึงวันนี้ เราได้ก้าวขึ้นสู่ปีที่ ยี่สิบ แล้วครับ โรงพยาบาล samitivej ศรีราชาของเรา ได้มีการปรับปรุง และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เรากำลังจะมี อาคารหลังใหม่ ซึ่งเป็นอาคาร สิบสอง ชั้น มีพื้นที่บริการเป็นสองเท่าของปัจจุบัน เราจะมีอาคารที่จอดรถ ซึ่งสามารถให้บริการเรื่องการจอดรถ ทำให้ทุกท่านมีความสะดวกสบายมากขึ้น ถึงเกือบ หกร้อย คัน โรงพยาบาลของเราได้มีการพัฒนานะครับมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทุกท่านได้รับบริการทางการแพทย์ที่ดีที่มีคุณภาพ ที่ผ่านมา เราได้รับการรับรอง คุณภาพในระดับสากลด้วยครับ นั่นก็คือมาตรฐาน เจ ซี ไอ เราได้รับการรับรองคุณภาพในระดับประเทศ นั่นก็คือ เอช เอ หรือ Hospital Accreditation ปีที่ผ่านมาเรายังได้รับรางวัลอีกหลายรางวัลนะครับ โดยเฉพาะรางวัลจากกระทรวงแรงงาน ในด้านของการที่เราได้ดูแลพนักงานของเราอย่างดี รางวัลนี้เราได้รับ ติดต่อเนื่องมาถึง ห้า ปีแล้วนะครับ เราได้เล็งเห็นถึง ชีวิตความเป็นอยู่ของพนักงานของเรา การทำงานของพนักงานของเรา การพัฒนาพนักงานของเรา ไม่ว่าจะเป็นทางด้านแพทย์ พยาบาล หรือพนักงานอื่นๆ เราได้มีการพัฒนาเพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ที่เหมาะสม และทันสมัยและพร้อมเสมอนะครับ ที่จะให้การบริการดูแลด้านสุขภาพ กับทุกท่าน ซึ่งเป็นผู้มีอุปการะคุณ และมาใช้บริการที่โรงพยาบาลของเรา ขอให้ท่านมีความมั่นใจในจุดนี้นะครับ ขณะเดียวกัน ผมเองและผู้บริหาร และพนักงานทุกคน ก็เล็งเห็นว่า โรคภัยไข้เจ็บ ของประชาชนที่อยู่ในเขตอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี และจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งจะให้ความกรุณามาใช้บริการที่เรา มีการเปลี่ยนแปลงไป เรามีนิคมอุตสาหกรรมที่มากขึ้น มีการโยกย้ายของประชากร มาอยู่ที่ศรีราชาและชลบุรีค่อนข้างมาก มีบริษัทต่างๆ ทั้งต่างชาติ และในประเทศได้โยกย้ายมาอยู่ที่นี่ เรามีความพร้อมครับ ในปีนี้เราได้มีการเตรียมการทั้งเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ ที่ทันสมัย มีการปรับปรุงนะครับ ของเก่าก็ซื้อใหม่เพิ่ม ของอะไรที่จำเป็นยังไม่เคยมี เราก็จัดหามาเพิ่ม เพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบัน ขอให้ท่านมีความมั่นใจนะครับ โรคที่ รักษายาก อย่างเช่น โรคหัวใจ เรามีความพร้อมนะครับ ในการที่จะดูแลผู้ที่ป่วยเป็นโรคหัวใจ มีความพร้อมถึงขนาดสามารถที่จะดูแลเรื่องการผ่าตัดรักษาให้ท่านได้ ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ เราได้พยายามที่จะสร้างสรรค์ให้เกิดขึ้น เนื่องจากว่า โรคหัวใจเป็นโรคที่พบบ่อยและพบมากขึ้น และถือเป็นอันดับหนึ่งของสาเหตุการตายของประชาชน ในประเทศไทย และขณะเดียวกันโรงพยาบาลในกรุงเทพหรือโรงพยาบาลใหญ่ๆ ก็มีผู้ที่เจ็บป่วยทางด้านนี้ต้องเข้าคิวรอกันนานนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้ มีความภูมิใจนะครับ และมีความมั่นใจ โรงพยาบาล samitivej ศรีราชาของเราทำได้แล้วครับ จะได้ช่วยให้ท่าน ได้มีชีวิต ได้มีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่ต้องรอคิว หรือเข้าคิว เป็นระยะเวลาที่นานอีกต่อไป ด้านอื่นๆทางการแพทย์ ไม่ว่าด้านการผ่าตัดนะครับ โรงพยาบาลของเราได้มีการพัฒนาให้มีการผ่าตัด ที่มีแผลเล็กนะครับ เจ็บน้อย ไม่ว่าในเรื่องของการผ่าตัดช่องท้อง การผ่าตัดทางด้านสูตินรีเวช การผ่าตัดทางด้าน ศัลยกรรมกระดูก ข้อเข่า ข้อไหล่ และข้ออื่นๆรวมถึงกระดูกสันหลัง เรามีทั้งทีมแพทย์นะครับ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ ในระดับประเทศด้วยนะครับ และเป็นผู้ที่มีผลงานที่ดี เรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่เราพร้อมแล้วครับ เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรา รังสรรค์ขึ้นมา เพื่อช่วยในการดูแลประชาชน และทุกท่าน ในด้านเหล่านี้โดยเฉพาะ อื่นๆนะครับ เรายังมีเรื่องของ การสร้างสรรค์หรือเพิ่มบริการ ในการกรณีที่เจ็บป่วยฉุกเฉินในการเข้าไปดูแลหรือรับส่งต่อ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ผ่านมา หน่วยงานอุบัติเหตุฉุกเฉินของเรา ก็ได้มีการรับส่งต่อและรับผู้ป่วยที่มาจากโรงพยาบาลต่างๆ ในเขตชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียง อย่างต่อเนื่อง และสูงขึ้นตลอด ผมเลยเห็นว่าเราควรจะพัฒนา ให้มีความพร้อมยิ่งขึ้น เราจึงจะจัดตั้งศูนย์ ที่เรียกว่า Emergency Medicine นะครับเกิดขึ้นเพื่อดูแลทางด้านนี้ อีกไม่นานนะครับ สิ่งเหล่านี้ ก็จะพร้อมในการให้บริการพวกท่าน ตั้งแต่ต้นปีนี้เป็นต้นไป อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ เราได้มีการเพิ่มของประชากร ทั้งต่างชาติ และคนไทยเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรม ชาวญี่ปุ่นครับ ได้โยกย้าย เข้ามาอยู่ที่เขตศรีราชากันมากขึ้น ทุกท่านจะเห็นนะครับ ว่าอำเภอศรีราชาของเราไม่ว่าร้านค้า หรือ แหล่งบริการต่างๆ จะเกี่ยวข้องกับชาวญี่ปุ่นค่อนข้างมาก ศรีราชาของเรา เป็น location นะครับที่ดีมาก ที่คล้ายคลึงกับประเทศของเขา สิ่งเหล่านี้เองโรงพยาบาลของเราเล็งเห็นนะครับ เราพร้อมที่จะให้บริการ ชาวญี่ปุ่นนะครับที่เข้ามา รักษาพัก อยู่ที่ศรีราชา เรามีความพร้อมทางด้านบุคลากร ทางด้านสถานที่ ดังนั้น เพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยด้วยนะครับในการที่จะดูแลให้เกิดความเชื่อมั่นของชาวญี่ปุ่นและชาวต่างชาติ นะครับ เราจึงมี service ทางด้านนี้โดยเฉพาะ เพื่อรองรับชาวญี่ปุ่นที่เพิ่มขึ้น อีกส่วนหนึ่งก็คือโรงงานอุตสาหกรรม นั่นก็คือเรื่องของอาชีวเวชศาสตร์ สิ่งเหล่านี้เป็นการคำนึงถึงพนักงานผู้ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ เพื่อให้มีสุขภาพที่ดี มีชีวิตที่ดี เมื่อพนักงานมีสุขภาพที่ดีบริษัท ก็มีต้นทุนด้านสุขภาพที่ลดลง โรงพยาบาลของเรานะครับ เรามีนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน อาชีวเวชศาสตร์ ที่มีความรู้ความสามารถ และมีความตั้งใจจริงนะครับที่จะช่วยดูแลสุขภาพของพนักงาน ที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมในเขต ศรีราชาชลบุรี อีสเทิร์นซีบอร์ดหรือบริเวณใกล้เคียงบริเวณนี้ทั้งหมด กิจกรรมเหล่านี้ เป็นกิจกรรมที่สำคัญมากนะครับ เราได้เปิดศูนย์ อาชีววิทยาศาสตร์เกิดขึ้น ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า บริการต่างๆที่เรามีความเตรียมพร้อม ในปีที่ผ่านมา และ ให้บริการในการเข้าสู่ ย่างก้าวปีที่ ยี่สิบ นี้ จะช่วยให้สุขภาพ ของ พี่น้องประชาชน ของชาวศรีราชาชลบุรีจังหวัดใกล้เคียงนะครับได้รับบริการที่ดีมีคุณภาพ อีกสิ่งหนึ่ง ซึ่ง samitivej ศรีราชาของเราไม่เคยทอดทิ้ง หรือไม่เคยที่จะละเลย นั่นก็คือการดูแลและช่วยเหลือชุมชนนะครับ ในส่วนของ โรงพยาบาลรัฐบาลที่อยู่โดยรอบ เรามีความสัมพันธ์และความร่วมมืออย่างใกล้ชิดนะครับ ในการช่วยดูแลในกรณีต่างๆที่สามารถร่วมมือได้ ในส่วนของชุมชน ไม่ว่า เทศบาลชุมชนต่างๆของประชาชน เราพร้อมเสมอและเราทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ในการออกไปดูแลสุขภาพ การออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ การเข้าไปร่วมกิจกรรมต่างๆของอำเภอของตำบลของเทศบาลของจังหวัด หรือของระดับประเทศ ที่มาจัดขึ้นในเขตของชลบุรีและศรีราชานี้ และเราจะทำอย่างต่อเนื่องอย่างต่อไป เรามีโครงการซึ่งเป็นโครงการที่สำคัญของบริษัท ที่เราเรียกว่า Green Health โครงการนี้เป็นโครงการที่สำคัญนะครับ ตอนนี้เราได้เริ่มแล้วนะครับเข้าไปสู่ตามโรงเรียนต่างๆเข้าไปช่วยดูแลสุขภาพของเด็ก ให้ความรู้ต่างๆทั้งนี้เราถือว่าเด็กคือเยาวชนคืออนาคตของชาติ ทั้งหมดที่ผมได้กล่าวมาแล้วนั้นเป็นความตั้งใจจริงนะครับ ที่โรงพยาบาล samitivej ศรีราชาของเรา ได้มีการคิด การวางแผนการเตรียมความพร้อม เพื่อในการดูแล สุขภาพ ของพี่น้องของท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ในเขตศรีราชาชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ให้มีสถานที่ หรือโรงพยาบาล ที่มีความพร้อมไม่แพ้กับโรงพยาบาล ในกรุงเทพหรือส่วนกลาง ให้ทุกท่านได้มีความมั่นใจ สุดท้ายนี้ โรงพยาบาล samitivej ศรีราชาของเรา ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราพร้อมนะครับเราเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างวางแผนอย่างอย่างรอบคอบ เพื่อให้สอดคล้องกับปัญหาสุขภาพ ของทุกท่าน ผมต้องขอฝากนะครับ โรงพยาบาล samitivej ศรีราชา ให้อยู่ ในใจของทุกท่าน เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ ว่าเรา จะเป็นดวงดาวแห่งภาคตะวันออก หรือ Star of the East ผมขอฝาก โรงพยาบาลกับทุกท่านด้วยนะครับ เราพร้อมเสมอ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ
บิดตัวอีกหน่อย